ひなた俺は渦巻きナルト、いずれ火影になるってばよ。覚えとけ。
เรามา review ฮินาตะกันดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นงาน SHF นะครับ เอาดูซิเพื่อนๆ ก็คือมีหมัดสิงโตด้วยนะครับ หน้าเนี่ย5หน้านะ ผมมาด้วย ผมมา2อันเหรอ เดี๋ยวขอดูหน่อย มีหน้าโกรธ หน้าแบ๊ว หน้าโมโห เฮ้ยแล้วอันนี้ทำไมตาเป็นสีแดงอ่ะน่าจะโหแบบโมโห เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันของ naruto ป่ะ <laughs> มันเป็น part เสริมของ naruto ป่ะ แถม part เสริมของ naruto มาให้ โอเคใส่ได้ปะ ได้ทุกคน อ๋อ ผมเอาขึ้นได้ standard เหมือนกันแหละ มันก็แน่นอยู่แล้วแหละ ถ้าเป็นงาน แบรนด์นะฮะ ประมาณนี้ชุดก็เป็น PVC นะจ๊ะ เฮ้ยอลังการอยู่ ดู detail ดิ เฮ้ยเท่ว่ะ เป็นท่าแบบต่อยเท่ว่ะ ดูดิ ย่า ถ้าใส่สองมือจะเท่กว่านะ วันนี้เอาเป็นท่านี้ไหม นี่ครับ จัดท่าคู่กับ naruto เรียบร้อย โอ้โห อย่างเท่อะ <laughs> ฉากนี้ใครจำได้ คุณชาย นี่คุณชายโมโหอยู่ ภรรยาโดนเพนเล่นนะฮะ ฮินาตะคือสู้สุดใจเลย ย่า โอ้ยหน้าโคตรคมดูดิ ลง detail ตาแบบเหมือนมากอะ detail ตาแบบเส้นเลือดที่ตาทุกคนดูดิ โอ้ ชอบอะผมชอบฮินาตะนะ เห็นปะ มันดูโอเคมากเลยอะ ทั้งชุดทั้งดีไซน์ทั้งแบบ position ท่ารู้สึกว่า งานนี้น่าจัดทุกคน อ่ะ ใครไม่มีนะไปหามาได้นะจ๊ะ เท่จ้า